I'm a dentist, do-loo-loo. Open your mouth, say ah. Time for us to clean your dirty teeth.
อาชีพใกล้ตัว มีอยู่ทั่วไป เราพบเห็นได้ มากมายนานา คุณหมอตำรวจ ทหารเรือแม่ค้า พยาบาลชาวนา ทำมาหากิน สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอ้อ ในห้องเรียนออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เรื่องที่2ค่ะ การแต่งกายตามอาชีพของบุคคลในครอบครัวนะคะ ค่ะ บุคคลในครอบครัวของเรานะคะ ประกอบอาชีพมากมายหลายอย่างอย่างที่ครูอ้อเคยบอกไป แต่ละอาชีพนะคะก็จะมีการแต่งตัว ที่แตกต่างกันออกไปเช่นกันนะคะ บางครอบครัวนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่เป็นตำรวจนะคะ คุณพ่อคุณแม่นั้นก็จะใส่ชุดเครื่องแบบของตำรวจนะคะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ใครเป็นทหาร คุณพ่อคุณแม่ก็จะใส่ชุดเครื่องแบบของทหาร ครอบครัวใครมีคุณแม่นะคะเป็นคุณครู คุณแม่ก็ใส่ชุดยูนิฟอร์ม คุณครูของแต่ละโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่ใครเป็นคุณหมอหรือพยาบาล ก็จะแต่งตัวในชุดของคุณหมอและก็ชุดของพยาบาล อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดเรื่องที่2ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดมาเรื่องที่2ค่ะ การแต่งกายตามอาชีพของบุคคลในครอบครัวนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ สังเกตสัญลักษณ์ของภาพอาชีพนะคะ ที่กำหนดให้ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนสัญลักษณ์นั้น ลงไปในภาพของอาชีพ ในช่องสี่เหลี่ยมใต้ภาพ ที่ตรงกับอาชีพให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆมาดูช่องที่1นะคะเด็กๆ ช่องที่1นะคะ ในกรอบสีฟ้า เด็กๆดูสิคะว่า เป็นรูปของอาชีพอะไร อาชีพอะไรนะ ถือพู่กันด้วย ถือถาดสีด้วย เก่งมากเลย อาชีพนี้ก็คือ นักจิตรกรค่ะเด็กๆ นักจิตรกรนะคะก็คือนักวาดภาพนั่นเองค่ะ และเด็กๆดูสิคะว่าสัญลักษณ์ใต้ภาพนักจิตรกรเนี่ยเป็นรูปอะไรเอ่ย เก่งมากเลย เป็นรูปสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นเด็กๆดูสิคะว่า ในกรอบสีชมพูแถวที่1นักจิตรกรอยู่ตรงไหน เก่งมากเลย อยู่คนที่2ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ลงไปใต้ภาพของนักจิตรกรเลยค่ะ เก่งมากเลย ต่อไป เรามาดูแถวที่2กันนะคะเด็กๆ แถวที่2เด็กๆดู ภาพในกรอบสีฟ้าสิคะ ภาพที่1เนี่ยคือภาพของอาชีพอะไรเอ่ย เก่งมาก คุณหมอ และเด็กๆมาดูสิคะว่า ใต้ภาพของคุณหมอเนี่ย เป็นสัญลักษณ์อะไร ใช่แล้วค่ะ ใต้ภาพคุณหมอเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง เอ๊ะ และเด็กๆมาดูสิคะว่า คุณหมอในกรอบสีชมพูแถวที่2อยู่ตรงไหนนะ เก่งมาก คุณหมอในแถวที่2นะคะ อยู่ช่องที่2นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆนะคะ วาดสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมลงบนใต้ภาพคุณหมอเลยค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่3แถวสุดท้าย เด็กๆมาดูในกรอบสีฟ้าแถวสุดท้ายนะคะ ภาพที่1ภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพนี้คือนักธุรกิจค่ะเด็กๆ เด็กๆดูสิคะว่าสัญลักษณ์ของนักธุรกิจเนี่ย เป็นสัญลักษณ์รูปอะไรเอ่ย เก่งมากเลย สัญลักษณ์รูปวงกลม และเด็กๆมาดูในกรอบสีชมพูสิคะ ว่านักธุรกิจอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมที่เท่าไหร่ เก่งมาก ในช่องสี่เหลี่ยมที่2เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปวงกลมลงในช่องสี่เหลี่ยมของนักธุรกิจเลยค่ะ เก่งมากเลย เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จกันทุกคนแล้ว วันนี้ก็หมดเวลาของครูอ้อแล้วนะคะ ครูอ้อก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
I'm a dentist, do-loo-loo. Open your mouth, say ah. Time for us to clean your dirty teeth.